Alright. Mana? What? Unagi. Orang Hindu ada ni. Unagi, Ada ni. Unagi. Ige. Nah. Unagi Wow, ikut kita nama. Ah, dah, dah, dah. Kalau, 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 nae, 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 nae. Kau sel api. Wah. Oh, pada. Okay. Oh, jut, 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 jut. Mana me? Mana kau cek? Apakah lah? Okey, oke, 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 apa oke, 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 waduh, oke, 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 tu oke, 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 apa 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 itu apa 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 Allah apa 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 kalau <laughs> kalau sini lah sini lah. Hukum namu tu dia. Ini awak tu. Muka yang masa yang lek tu. Oh kaya tu. Oh Oh tu tu oh, oh, oh. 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 ye. kaya oh. kerja namu eh, tu. Kek nak tu? Kalau tak leh ni nak nikah nikah ada? nikah ada ke nikah? kereta F ke kereta M Ah, beli. tak lagi kata di sini beli lemu, beli posyak, beli ule, beli tambang-tambang Ah tu lemu beli tiga beli ke uuuhh, angka besar eh matah kereta juta aaah tu uuuhh lepas tu pilih nama lagi nak lagu mana? nak buat lagu mana? nak buat lagu mana? หากท่านต้องการที่จะจัดงานที่มีผู้ร่วมงานมากกว่า50คนถึงร้อคนขึ้นไปนะครับสิ่งแรกที่ต้องทําคือขออนุญาตศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคประจําอาเภอรหรือเทศบาลในพื้นที่ของเราหากเขาพิจารณาได้ว่าจัดได้หรือไม่ได้เขาก็จะให้คําตอบเราแต่ถ้าเขาดูแล้วว่างานของเราเนี่ยมีผู้ร่วมงานมากเกินไปหรือมีความเสี่ยงที่จะมีการระบาดของโควิดสิในงานของเรานั้นเขาจะปรึกษาหารือไปที่คณะกรรมการควบคุมโรคประจําจังหวัดก่อนเพื่อพิจารณาเรื่องของมาตรการหรือความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นและเขาจะให้คําตอบเราอีกครั้งหนึ่งนะคร นิก้านะครับอย่าเข้าใจผิดนิก้าได้จัดงานต้องขออนุญาตก่อนแค่นั้นเองอย่าเข้าใจผิดละโอ้เบโอเคอะเดเ่ก okay. <mas aceut Informationen> ีเพมตัวยาตีตาเหรออย่าตาเด้ออะตัวตอสาต้นนลยางตีตาอยางตีตาลก็มึตัวีตาอง่เก่งอ่ะด้อเด้อเด้ออออนอน่าหามึงอุน้ยนะอู้อุ่นๆาเอ้าเข้ามานาดไหนมหัตนตัห้ไป่นอะ

Nak mutu ke lagi, ngepek ke lagi, apa ada ni? Tak boleh muda tak lemak, aku tak tafsi. Tak lemak pun tafsi juga ni. Aduh. Oh, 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 gigi, gigi, gigi. Saya banyak mutu gigi. Mutu menama Gigi, gigi, Minta ni, Tak bayar tak lagi. Tak gigi, tak gigi. apa ni ah gigi. tengok gigi, tak gigi. Tak gigi, gigi. gigi, หากได้รับอนุญาตแล้วนะครับก็อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับสิ่งแรกที่ต้องทําคือตอนที่เราแจกก๊์ดนะครับก็ต้องแจ้งคนที่เราเชิญมาด้วยว่าใส่แมสมาด้วยนะครับวกบัดประชาชนมาด้วยถ้าป่วยไขย้ไม่สบายยังไงห้ามมาร่วมงานนะครับส่วนในวันจัดงานนะครับสิ่ง,ต,ง,ต,งต้องทำอันดับแรกเลยคือเราต้องมีจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิคนที่มาร่วมงานนะครับมีสิงล้างมือให้คนล้างมือหรือว่ามีบริเวณที่บริการเจลแอลกอฮอลให้ล้างมือแล้วก็ต้องมีบริการในการที่จะสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะหรือว่ามีหหนนังงงสือใ้ลทะเบียซึ่ ในงานนั้นแต่ละท่านนั้นเว้นระยะห่างอย่างน้อย2เมตรเพื่อเป็นการปฏิบัติตามโซเชียลดิสตานซิงนะครับก่อนขณะจัดงานและหลังการจัดงานนั้นก็ต้องทําความสะอาดบริเวณที่เราจัดงานอย่างสม่ําเสมอนะครับสถานที่ที่เราต้องจัดก็ต้องจัดในสถานที่ที่โปร่งนะครับอย่าเป็นที่ที่อับต้องมีอากาศที่ถ่ายเทที่ดีครับอาหารที่เราบริการนั้นอย่าเป็นอาหารที่กินร่วมกันนะครับพยายามเป็นอาหารที่กินเป็นเฉพาะเฉพาะบุคคลใส่กล่องเป็นบุคคลบุคคลไปเลยก็ได้นะครับและอย่างนึงคือกําหนดระยะเวลาการจัดงานให้ชัดเจนมีการจัดงานแค่ไหน Jangan sampai pagi sampai malam Ok, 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 ok Oh, dah selesai? Tidak ada apa-apa lagi? Ya, ada lagi. Oh, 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 ada lagi. ตัวเรือก็ต่ายยงคมต่ายยงคมอต่ายยงคมสำหรับผู้ที่จะมาร่วมงานนะครับต้องปฏิบัติตัวดังนี้นะครับก่อนออกจากบ้านนะครับอย่าลืมพกแมสมาด้วยนะครับใส่แมสตั้งแต่อยู่ที่บ้านแล้วก็ใส่ตลอดระยะเวลาที่มาร่วมงานและจนกว่าจะกลับไปถึงบ้านเลยนะครับอย่าลืมนะครับเวลาขึ้นรถมาขอให้ในรถนะครับเป็นครอบครัวเดียวกันหรือว่าอยู่ในบ้านเดียวกันอย่าพยายามไปรับมาจากหลายๆแหล่งนะครับแล้วก็ขึ้นรถไปด้วยกันนะครับเพราะถ้าหากมีการติดเชื้อคนใดคนหนึ่งที่อยู่บนรถก็อาจจะมีการแพร่กระจายไปยังบุคคลลลอออออออืืื่่่นนไดด้้้ะรรรบแแตงงมมีกกกาาวยสูหเจฮ และหลังเข้าร่วมงานด้วยนะครับและงดการทักทายโดยการสลามโดยการสัมผัสตัวหรือการสวมกอดไว้ก่อนนะครับให้มีการสลามโดยการยกมือก่อนนะครับในช่วงนี้หากท่านมีอาการปวดไข้ไอจามหรือมีไข้นะครับก็ให้งดไปร่วมงานที่มีการจัดด้วยนะครับสุดท้ายนี้หลังจากที่ท่านไปร่วมงานเสร็จแล้วกลับมาก็ให้ทําความสะอาดร่างกายโดยการอาบน้ําเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วค่อยไปคุกคลีกับคนในครอบครัวนะครับ กี่กี่กี่นี่ตอบใบอนุญาตเลยตะกี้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 แต่ถ้าท่านไม่ได้รับอนุญาตก็แสดงว่าในงานของท่านมีความเสี่ยงที่จะเกิดการระบาดของโควิด -19 เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดนะครับในช่วงนี้นะครับขอให้งดหรือเลื่อนการจัดงานที่มีคนมาร่วมงานเป็นจำนวนมากๆก่อนนะครับเพราะมันเสี่ยงต่อการติดโควิดอย่างมากเลยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับและมีสุขภาพแข็งแรงตลอดปีนะครับขอบคุณครับยะเราเขี Ha, ni nah. Oh, tak boleh buat ni. Ah, buat ana aku sabuk ni. Oh, tu eh. Oh. Hmm. Pada buat eh. Oh. Lemu-lemu aku ketang dah oh. beli dekat Melaka, tak tambah oh. aku dekat Serah tanah. Allah. Oh Aku beli banyak lemu. Aku akan besar kau madah kita juta. oh.. makan kelai tetek aku akan besar. Tak tahu tak gak. Ah, tu jual lu, kena jual weh. Oh, jual aku boleh-boleh aku beli pasif weh. Oh, tak apa-apa sakriak sakriak. Sakriak. Gi gi. Oh, tu. Tak apa tak apa tak apa. Allah aku. tak sorry yo tak tak tahu oh, tu. Lah mak buat. Hey. Lah. What? Kenapa? Ah, gih habis lah panas tak ada pagi kerja apa lagi. Oh. Keriak apa tahu kan nak kena. Tak kena boleh. Aduh, tak ada keriak oh. ni. Oh, nah, nah. Tabuk nah. ni. Lah, lah, Lemu-lemu aku beli banyak tu. Beli kata ekor. Ah. Makan dah oh. tak ada eh. Ha, kalau oh. siaplah. Aduh. Kalau, kalau. Ah, ada tengah dua pula ni. Nyok buih. Aduh, apa dia nak mu tolak nak? lak? Ha? Aduh, ada tolak kita tuan tu. Aduh, siap kau letih tu. Ayah tua mu. Alah, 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 Saya tak tahu. Gih. Berat ya tolak. Aduh, berat ni. Aku lupa.